สวัสดีค่ะเด็กๆ ในหน่วยนี้นะคะ คุณครูมิ้วจะพาเด็กๆไปเรียนกันกับหน่วยที่มีชื่อว่า หน่วยสัตว์หรือ Animal นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันค่ะว่าหน่วยสัตว์นะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันค่ะ ประเภทของสัตว์นั้นมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆดูที่ภาพนะคะ ที่หน้าจอ เด็กๆจะเห็นเงาของสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ประเภทของสัตว์ มีอะไรบ้างนะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คือ สัตว์อะไรคะ สัตว์ที่อยู่บนหน้าจอของเด็กๆนะคะ มีมากมายหลายอย่างเลยใช่ไหม เด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่า สัตว์ตัวที่หนึ่งนะคะ ที่มีลายนะคะ สีส้มๆ สีขาว ส้มสลับขาวนะคะ มีลายคาดสีดำ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าเขาคือตัวอะไร ถูกต้องเลยค่ะ เขาคือเสือนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ตัวต่อไปนะคะ ที่มีหางยาวๆนะคะ ตัวสีน้ำตาลนะคะ หูตั้งๆนะคะ หางยาวนะคะ มีสีขานะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ถูกต้องเลยนะคะ คือม้านั่นเองนะคะ ม้า ตัวต่อไปเลยค่ะ ที่อยู่ด้านบนตัวเล็กๆนะคะ ถือผลไม้อยู่ เด็กๆทราบไหมคะว่าคือตัวอะไร ใช่แล้วค่ะ กระรอกนั่นเองนะคะ ตัวต่อมาค่ะ สัตว์ที่มีหูยาวๆนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่สองขานะคะ มีหางนะคะ เป็น กระจุกกลมๆด้านหลังนะคะ คือตัวกระต่ายเก่งมากเลยค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูก็คือ มีงวง มีงานะคะ หูใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ หูใหญ่ๆ แล้วก็มีหาง ตัวก็ใหญ่ด้วยนะคะ ตัวอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ช้างนั่นเองนะคะ เก่งมากเลย สัตว์เหล่านี้นะคะ เราเรียกว่า สัตว์บก เด็กๆพูดสิคะ สัตว์บก สัตว์บกคืออะไรนะคะ สัตว์บกก็คือสัตว์นะคะ ที่อยู่บน พื้นดิน อาศัยอยู่บนพื้นดินนะคะ ตามป่าตามเขานั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่มีสี่ขาเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ และอาหารของเขานะคะ เขาก็จะกินพวกพืช พวกหญ้า กินผักผลไม้ หรือกินเนื้อนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆคืออะไรเอ่ย ถูกต้องเลย สัตว์ที่อยู่บนหน้าจอนะคะ ตัวแรกเลยคือ ปลาถูกต้องค่ะ ตัวสีฟ้าๆเห็นไหมคะคุณครูนำภาพตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ก็คือปลานั่นเอง ตัวที่สองค่ะ หลังงองอนะคะ หลังงองอตัวสีส้มนะคะ มีหนวดยาวๆเลย หนวดยาวๆนะคะ คือ กุ้งนั่นเอง เก่งมาก ตัวต่อมาค่ะ เขามีเปลือกค่ะ เขามีเปลือก เห็นไหมคะ ตัวอะไรเอ่ย หอย เก่งมากเลยค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ มีก้าม มีขาแปดขา ตัวสีแดงๆ ตัวอะไรเอ่ย ปู เก่งมากค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์เหล่านี้เรียกว่าสัตว์อะไรเอ่ย สัตว์ประเภทไหน สัตว์น้ำนั่นเอง สัตว์น้ำก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคลอง หนองบึงนะคะ ลำธารใช่ไหมคะ หรือแม่น้ำใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีสัตว์เหล่านี้ค่ะที่อาศัยอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ ดูกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สัตว์อะไรเอ่ย มีปีกด้วย บินได้ใช่ไหมคะ ตัวแรกเลย ตัวสวยๆ มีลายสวยๆ ตัวสีม่วงนะคะ จุดสีเหลืองๆ เด็กทราบไหมคะ คือตัวอะไร ใช่แล้วค่ะ ผีเสื้อนั่นเองนะคะ ผีเสื้อเขาจะมีปีกที่สวยงามนะคะ ปีกเขาจะมีลายสวยมาก แล้วก็จะมีหลายสีด้วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตาโตๆเลย ตาโตสีขาวๆนะคะ ตัว ลำตัวเรียวยาวเลยนะคะ แล้วก็มีปีกสีส้มๆอยู่ตัวอะไรรู้ไหมคะ แมลงปอเก่งมากค่ะ แมลงปอก็มีหลายสีเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสีส้มนะคะ หรือสีฟ้านะคะ เขาก็จะมีหลากหลายสีหลากหลายพันธุ์นั่นเอง ตัวสุดท้ายค่ะที่ครูนำมาให้ดูคือ นก เด็กๆก็จะทราบกันดีนะคะ นกก็จะมีหลายพันธุ์หลายชนิดหลายสีเลยใช่ไหมคะ เขาก็จะมี ปีกที่เหมือนกันนะคะ มีปีกที่เอาไว้สำหรับ บินนะคะ บินไปตามสถานที่ต่างๆนั่นเองนะคะ สัตว์เหล่านี้นะคะ คือสัตว์ปีก เด็กๆพูดสิคะ สัตว์ปีกนั่นเองนะคะ ก็คือสัตว์ที่อาศัยทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะ เขาก็จะกินหนอน กินเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็ใช้ปีกในการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคุณครูก็จะมีสัตว์นะคะที่มีไว้ใช้งานเด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์ที่มีไว้ใช้งาน คือตัวอะไรบ้าง เด็กๆลองพิมพ์ค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกทราบไหมคะสัตว์ที่เรามีไว้ใช้งาน ได้แก่สัตว์อะไรบ้างเอ่ย มาดูตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะ สุนัขนั่นเองสุนัขเรามีไว้ใช้งาน ตอนไหนลูก เอาไว้เฝ้าบ้านใช่ไหมคะเฝ้าบ้านไม่ให้โจรหรือขโมยเข้ามาลักเอาสิ่งของในบ้านของเราไปนะคะแล้วก็ นอกจากเขาจะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วใช่ไหมคะเราก็ ให้เขาเนี่ย ดูแลบ้านด้วยนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะควายนะคะควายก็มีไว้ ทำนาไถนานั่นเองนะคะ ควายเนี่ยสมัยก่อนสำคัญมากเลยเขาใช้ควายในการไถนาเพื่อที่จะ ทำหน้าดินใช่ไหมคะเราก็จะได้มีข้าวเอาไว้กินกันนั่นเองค่ะปลูกข้าวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นควายมีความสำคัญนะคะก็คือมีไว้ ทำนาไถนานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะตัวอะไรเอ่ย ม้านะคะม้าสมัยก่อนนะคะเขาก็ใช้ม้าในการขนสินค้านะคะหรือใช้ม้าในการ ให้คนเนี่ยนั่งใช่ไหมคะสมัยก่อนเขาจะนั่งเขาก็เดินไม่ไหวถ้าเกิดว่าทางไกลมากเขาก็จะใช้ม้าในการเดินทางนั่นเองเป็นเปรียบเสมือนยานพาหนะในปัจจุบันนี้นะคะแต่สมัยนี้ก็จะเป็นรถแล้วใช่ไหมลูกเป็นรถแล้วนะคะแต่สมัยก่อนเขาจะใช้ม้าในการบรรทุกสิ่งของขนของแล้วก็ ในการพาคนใช่ไหมคะ พาคนไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อให้ ไม่เหนื่อยในการเดินทางนั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปนะคะคุณครูก็มีเกมนะคะ เป็นการเชาวปัญญานะคะเล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากเด็กๆด้วยเด็กๆตอบให้ถูกนะ เด็กๆตั้งใจฟังคำถามนะคะ คำถามมีอยู่ว่า สัตว์ข้อใดนะคะคือสัตว์บก อ้าวเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะสัตว์มีทั้งหมด3ประเภทใช่ไหมคะก็คือสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ครูเพิ่มมาก็คือสัตว์ที่เราเอาไว้ใช้งานเรามาดูกันค่ะข้อนี้ถามว่าสัตว์ข้อใดคือสัตว์บกนั่นเอง ข้อ A ตัวอะไรนะ เด็กตอบคุณครูมิ้วสิคะ ข้อ B ตัวอะไรเอ่ย ได้คำตอบไหมคะ ได้คำตอบแล้วตอบเลยค่ะ สัตว์ ที่เป็นสัตว์บกก็คือ ถูกต้องเลย ข้อ A นั่นเองค่ะ ม้า นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นสถานที่เด็กๆดูข้อ A ก่อน ที่ไหนนะ แม่น้ำใช่ไหมคะ ข้อ B คือที่ไหนคะ ทุ่งดอกไม้ใช่ไหมคะ ภูเขามันก็มีดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ คุณครูถามว่า สัตว์ชนิดนี้ สัตว์ตัวที่เด็กเห็นนะคะ บนหน้าจอสัมพันธ์กับข้อใด ข้อ A หรือข้อ B คะ ได้คำตอบแล้วคือข้อ B นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ คือที่ไหนคะ แมลงปอเขาก็จะมาอยู่ที่ เกสรดอกไม้นั่นเองนะคะ เขาจะชอบมาอยู่กับดอกไม้นะคะ มากินเกสรมากินน้ำดอกไม้นะคะ เก่งมากเลย ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ถามว่า สัตว์ตัวใดมีไว้ใช้งาน ข้อ A หรือ B นะ สัตว์ตัวใดมีไว้ใช้งาน ข้อนี้ง่ายมากเลย คำตอบคือข้อ A เก่งมากค่ะ 3 ข้อเลยนะคะ ถูกใครถูกทั้ง 3 ข้อยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็ฝากการบ้านรู้ให้เด็กๆด้วยนะ การบ้านก็คือจะให้เด็กๆวาดภาพสัตว์ที่เด็กๆชื่นชอบ พร้อมแหล่งที่อยู่อาศัยของเขานะคะ ให้ถูกต้องสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ ครูมิ้วชอบกระรอกนะคะ ครูมิ้วก็จะวาดกระรอกกับต้นไม้นั่นเองนะคะ เพราะต้นไม้คือที่อยู่อาศัยของกระรอกนะคะ และเด็กๆล่ะคะ ชอบสัตว์ตัวไหนอย่าลืมนะคะ วาดรูปสัตว์พร้อมที่อยู่อาศัยของเขานะคะทำลง สมุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพนะคะ มาฝากคุณครูมิ้วด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในหน่วยสัตว์นะคะ Animal ของเรานะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ